จากวัดพระนอนจักรีวรวิหาร จังหวัดสิงห์บุรี ไปยังวัดเขาวงพระจันทร์ และสิ้นสุดโครงการที่วัดพระพุทธบาท ราชวรมหาวิหาร จังหวัดสระบุรี โดยการนำของพระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรกวี ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 เจ้าอาวาสวัดพระนอนจักรีวรวิหาร พระเดชพระคุณ พระวัชระสิงหบูราจารย์ ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี เจ้าอาวาสวัดโบสถ์ติดต่อสอบถามได้ที่ พระครูสุตตวชิรพรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระนอนจักรีวรวิหารโทร 084 728 7927 พระครูวิวิทธรรมากร เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี โทร 061 460 8278 พระครูวินัยทรสุวัฒน์เตชวโร เจ้าคณะตำบลโพสังโฆเลขานุการเจ้าคณะอำเภอค่ายบางระจันโทร 098 994 98